ไงแก สวัสดีทุกคนนะ วันนี้เนี่ยก็มาพบกับช่อง JDZ Gamer อีกแล้ว วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Dead by Daylight แก ซึ่งเป็นเกมเนี่ย ที่ฉันเพิ่งจะจับเป็นครั้งแรก โอเห็นเขาเล่นกันมานานแล้ว แล้วก็อยากจะลองเล่นว่าแบบ มันจะสนุกยังไง แต่มันคล้ายเกม Identity V มาก ๆ เลยแก มันก็น่าจะเป็นต้นแบบเนาะ ซึ่งน่ากลัวมาก ฉันไปลองเล่นมาแล้วหนึ่งตา ก็คือน่ากลัวสุดๆ ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปดูกันในเกมเลย โอเคแก ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้ว ซึ่งฉันเนี่ยก็เล่นเป็นตัวอะไรอะเมกโทมัสนะแก แล้วก็มีเพื่อนๆอีก3คนผู้ร่วมชะตากรรมกับเรา ก็ลองดูกันเลยนะ ซึ่ง คือแบบฉันก็เล่นแล้วก็กลัว แกดูหน้าตาตัวละครดีแบบ อุ้ยฉันรู้สึกกลัวเหมือนกันนะ มันเหมือนคนจริงๆเลยอ่ะ มันคือคนจริงๆ อะไรเนี่ย ชานมประสบการณ์อะไรอะ โอเค อุ้ยแกเท่มาก เอ้ยแต่พอดูจอชัดๆแบบนี้ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ก็จะมี วิลเลียม เจฟ โจแฮนเซน คลอเดต มอเรล ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะแก ก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้นะ ชื่อก็อันนี้เลยแก JDZZ Gamer นะ แอดกันมาได้เลย อุ้ยเกิดมาแล้วค่ะ อุ้ยน่ากลัวมาก อีหอยไปกันค่ะ อุ้ย เนี่ยคือตกใจเพื่อนมากกว่าผีอะแก มันน่ากลัว อุ้ยไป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 มันปรับภาพชัดยังไงนะ ขอปรับภาพให้มันชัดๆหน่อยได้ไหม ไม่เป็นไร ว้ายแก มุมกล้องโอ้ย ที่ฉันเล่นนี่ก็จะเป็นตัวพยาบาล ว้ายแกเจอแล้ว มันมาแล้ว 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 กูพับไม้ก่อน กูพับไม้ พับไม้ หนี หนีตายก่อน โอ้ยแก เราต้องหนีแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหลไหลไหลช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยมันกดข้อความไงอะโอ้ย กูหนีก่อน มันตามมาปะวะ ว้ายมันตามมา มันตามมาแล้ว มันตามมาแล้ว มันตามมาแล้วแก มันตามมาแล้ว ช่วยด้วย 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 โอ้ยเพื่อน help me ผีตามกูอยู่ ผีตามกูอยู่ มันมาแล้ว โอ้ย แก แต่ตรงนี้ที่จุกเยอะนะ เดี๋ยวเราก็จะจุกกันไปเรื่อยๆเลย ว้าย มันมาแล้ว มันอยู่ข้างหลังแล้ว ช่วยด้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โห น่ากลัว น่ากลัวที่สุด อุ้ยแกไม้ไม้ฉันต้องการไม้อะไม้อยู่ไหน ไม้ไม้ช่วยด้วยไม้ไม้ ว้าย แกมันมาอีกแล้วว่า ตามกูมาแล้ว ปิดปิดปิดไม่กล้าหันไปมองข้างหลัง ไม่กล้าหันไปมองข้างหลังอุ้ยไปละ อุ้ยแกแม่งมาแล้วเฮ้ย อะไรอะอะไรอะมันยืนนิ่งทำไมอะโอ้ย มันไปละแกมันไปละเปล่าวะ เดี๋ยวก่อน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 กลัว อุ้ยแกมันไปแล้ว มันไปแล้วโอ้ย แม่งกูตกใจหมดเลยอ่ะ น่ากลัวมาก นี่นะทุกคนนี่ก็จะเป็นสภาพเครื่องปั่นไฟนะแก อุ้ยแม่งมาอีกแล้ว ว้ายมันมาอีกแล้วโอ้ยมันมาอีกแล้วว่ะ เป็นอะไรวะไล่กูคนเดียวเลยเหรอ โอ้ยแม่มาแล้วโอ้โห ว้ายแกมันตามฉันมามันตามฉันมา ช่วยด้วย help me กลัวมากเลยอ่ะโอ้ยแต่เซอร์วิ่งไวจังวะเป็นความรู้สึกที่วิ่งไวอ่ะ อีฮันก็วิ่งไวทุกคนวิ่งไวหมดเฮ้ยเฮ้ยจุกจุกจุกตรงนี้ อี โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บพับไม้ยังไงวะพับไม้อุ้ย โอ้ยแกฉันว่าฉันไม่รอดแน่ๆเลยอ่ะ เอาชิบหายแล้วแม่งมาผิดทางอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยช่วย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 ด้วยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ยโอเคมันตามมาไม่ทันนะแก โอ้ยช่วยด้วยแม่น่ากลัวมากอ่ะ แม่น่ากลัวเกิน โอ้ยโอ้ยแก ฮิวตัวเองก่อนว้าย อุ้ยแม่งมาอีกแล้วว่าอะไรวะ ไม่หยุดยุ่งกับกูสักทีเนี่ย โอ้ยทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ โอ้ยทุกคนตรงนี้ไม่มีหน้าต่างอ่ะ โอ้ยแกมันตามมาปะ ว้ายมันตามมา มันอยู่ข้างหลังกูแล้ว ช่วยด้วยไม่มีเสียงจะกรี๊ดแล้วช่วยด้วยเพื่อนอุ้ยช่วยด้วยตบมันเลยไปตบมันให้หน่อยดิมันหน้ามันโหนกมาก โอเคแก ว่าฉันทำไม่เป็นไงเมื่อกี้ อุ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ โอ้โหบ้าไปแล้ว ผีเกมนี้น่ากลัวมากคือฉันเล่นไอเดนอะฉันยังไม่ลุ้นเท่านี้เลยนะแก อันนี้คือแบบ มันน่ากลัวแล้วมันดูมุมกล้องได้ด้วยว่าฮันตามเรามาหรือเปล่าอะ อันนี้ซ่อมเสร็จแล้วเนาะ เหลือเครื่องเดียวแล้วแก โอ้ย เจ็บท้องจังเลยอะ โดนผีตีเนี่ย โอ้โหมุมกล้องคือแบบ พอเลย สวัสดีเจ๊ ไปกันค่ะ โอ้ยแกมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วโอ้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น เฮ้ยแต่หัวใจมันยังใกล้อยู่เลยอ่ะ โอ้ย หัวใจมันใกล้มาก ก็ตอนนี้เนาะเราก็เดินไปเรื่อยๆเลยแก ซึ่งฉันบอกเลยว่าฉันกลัวมากแล้วอีกเครื่องนึงอยู่ไหนวะเครื่องปั่นไฟ ว่ามันปรับแสงได้ไหมอะ มืดจัง คือแบบน่ากลัวว่าแกหาเล่นกันได้นะมันก็สนุกดีเหมือนกันนะเว้ย คือความรู้สึกอะ มันดีกว่าไอเดนตรงที่หนึ่งก็คือมันสมจริงมากแก คือไอเดนอะเขาก็จะมาแนวเป็นแบบว่าโอ้โห แม่งมาแล้ว ช่วยด้วยมันมาอีกแล้วอ่ะกูไม่น่าเดินมาเจอมันเลยอ่ะ เชี่ยกูลงทางนี้กูลงทางนี้กูไม่รู้กูจะไปทางไหนแล้ว ว้าย เฮ้ยอย่า ไปแล้วไม่ไม่ไม่กระโดด โอ้ยแก ประตูทำงานแล้วประตูทำงานแล้ว แล้วประตูอยู่ไหน ประตูอยู่ไหนอ่ะ ช่วยด้วย ประตูอยู่ตรงนั้นแกประตูอยู่ทางนั้นประตูอยู่ทางนั้น อยู่ตรงนั้นใช่ไหมประตู ไปแล้วเพื่อนเพื่อนว้าย อะไรอะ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้ายว้ายว้ายกระโดดกระโดดกระโดดโอ้ยมันตามมาแล้วแกมันตามมาแล้วช่วยด้วยน่ากลัวมากประตูอยู่ไหนโอ้ยอยู่ไหนวะ เดินไม่ถึงสักที โอ้ยแกไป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 อุ้ยอุ้ยเร็ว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  ไปดิอีผีโง่โอ้ยแม่งกว่าจะชนะ กูโดนไล่ทั้งเกม โอ้ยแกฉันเสียวมากคือแบบ มันน่าลุ้นระทึกมากๆแก เออ ก็เป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับวันนี้นะ ฉันก็ลองมาเล่นsoft ๆให้พวกแกดูก่อนนะ แบบว่าฉันเพิ่งเล่นครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 เองเออเพิ่งเล่นตาที่ 2 เนี่ยสำหรับใครที่อยากเล่นด้วยเนี่ยก็ชื่อ JDZZ Gamer นะ ตามต้นคลิปเลย สามารถ add มาเล่นด้วยกันได้นะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยไปละ บ๊ายบาย see you again tomorrow ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะแก บ๊ายบาย โอ้ยไปแล้วแม่งน่ากลัวเกิน